คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตู สู่เรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบจะพาคุณเข้าสู่บทใหม่ของความรักความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทานเพียงกดติดตาม แล้วมาฟังเรื่องราวความรักนี้ไปด้วยกัน เจ้าสาวสูตรแซ่บ เขียนโดยแพรพัฒสอน พากย์เสียงโดยเสาวณีย์ ตอนที่3 พิริยพงศ์พาร่างสูงสง่าก้าวออกจากห้องนอนมาหยุดยืนมองภาพถ่ายของมารดา ดวงตาสีสนิมเหล็กเรียวเล็ก ภายใต้แพรขนตางอนหม่นแสงลง คิ้วมังกรเข้มขมวดเข้าหากันน้อยๆ ริมฝีปากหนารับกับจมูกโด่งเม้มเข้าหากันเป็นเส้นตรง แม้เรือนผมดำขลับตัดซอยเรียบร้อยกับสูทสีเข้มจะทำให้เขาดูภูมิฐาน และผิวขาวสะอาดนั่นก็ทำให้เขาดูหล่อเหลาราวกับพระเอกหนังจากแดนมังกร หากเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกกลับไม่อาจซุกซ่อนความอ้างว้างเดียวดายที่ฉายออกมาทางแววตาของเขาได้เลย ด้วยในยามนี้หัวใจของเขากำลังโหยหาความสุข ความรัก ความอบอุ่นจากมารดาบังเกิดเกล้าที่เคยอบอวลอยู่ภายในเรือนหลังเล็กสองชั้นยกใต้ถุนเตี้ยๆแห่งนี้ และความรู้สึกนั้นก็ได้กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่ตรึงแน่นอยู่ภายในใจเขาไปแล้ว นับตั้งแต่คุณดารากร เจ้าของบ้านพักหลังนี้เสียชีวิตลงเมื่อ 20 ปีก่อน ตั้งแต่เขาจำความได้ ชายหนุ่มจำได้ว่าทุกๆคืนแม่จะพาเขาออกมานั่งเล่นที่ระเบียงบ้าน และเล่นขิมให้เขาฟังเสมอ แม้วันนี้แม่จะจากโลกนี้ไปนานแล้ว หากเมื่อเขากวาดสายตามองทุกอนูของพื้นไม้ขัดเป็นมันวาว มองขิมเครื่องเก่าที่ยังดูใหม่จากการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากเขา วางนิ่งอยู่ในตู้โชว์ติดผนังหน้าห้องนอนของแม่ ชายหนุ่มก็ยังสัมผัสได้ถึงความสุขที่อบอวลอยู่ภายในใจ ผมไปนะครับแม่ พิริยพงษ์เอ่ยแผ่วเบาแล้วก้าวลงมาตามขั้นบันได ผ่านแนวดาหลาออกดอกสะพรั่งบริเวณด้านข้างของคฤหาสน์หลังใหญ่ และเห็นคุณเพ็ญแขกำลังเก็บดาหลาดอกใหญ่จากต้นก็เอ่ยทักขึ้นว่า ผมไปทำงานก่อนนะครับคุณน้าสาม จ้า คุณเพ็ญแขหันมายิ้มให้เขา ดวงตาทั้งคู่ฉายชัดถึงความเมตตาปราณีจากใจ ชายหนุ่มยกมือขึ้นทำความเคารพหญิงวัยกลางคน แล้วก้าวเดินต่อไปยังรถยนต์คันเล็กสีบรอนซ์คันงาม จุ้ย เสียงเรียกชื่อเล่นของเขานั้น พาให้ชายหนุ่มต้องชะงักฝีเท้า ริมฝีปากบางเฉียบเหยียดตรง ดวงตาสีสนิมเหล็กเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ด้วยนึกไม่ถึงเลยว่าเช้านี้คุณพกามาศคุณใหญ่ของเจ้าสัวเจียงจะเป็นฝ่ายพูดกับเขาก่อน ทั้งที่ร้อยวันพันปีตั้งแต่เขายังเป็นเพียงเด็กชายจนโตป่านนี้ นางแทบจะไม่เหลือบแลสายตามาทางเขาเลยแม้สักแวบเดียว มีอะไรเหรอครับคุณนะ ชายหนุ่มหันขวับกลับไปประสานสายตากับผู้สูงวัยกว่าตามตรง เธอเห็นลูกชายฉันไหม อ๋อ ที่นางจำใจพูดกับเขาก็เพราะคุณโจเป็นต้นเหตุเองนะหรือ พิริยพงศ์บอกตัวเอง ไม่เห็นครับ เขาตอบออกไปสั้นๆสบสายตาคุณพกามาตรงๆเพื่อให้นางมั่นใจได้ว่าเขาไม่ได้โกหก งั้นเหรอ คุณพกามาศพยักหน้ารับรู้และหันหลังเดินกลับขึ้นบันไดด้านหน้าคฤหาสน์ไป ทิ้งให้พิริยพงศ์มองตามไปจนร่างสมส่วนสมวัยนั้นลับบานประตูไม้สักสลักสลาวลวดลายรดน้ำรูปเถาไม้งดงามนั่นไป คุณพกามาศคงเห็นว่าพี่สุดศักดิ์ลงมาสนิทสนมคลุกคลีกับเขาตั้งแต่เล็กจนโตละมั้งจึงอุตส่าห์ลงมาถามหาลูกชายคนเดียวด้วยตัวเอง คิดแล้วชายหนุ่มก็อดนึกเป็นห่วงพี่สุดศักดิ์ไม่ได้ เป็นใครก็คงทุกข์ใจมากอยู่หรอกถ้าจู่ๆถูกสองบุพการีจับคลุมถุงชนอย่างกระทันหันเช่นนี้ ชายหนุ่มยักไหล่น้อยๆกับคำว่าคลุมถุงชนนั้น การที่เขาไม่ได้เกิดมาเป็นลูกชายภรรยาเอกของเจ้าสัวเจียงนี่ก็เป็นข้อดีสำหรับชีวิตของเขาเหมือนกัน เพราะเจ้าสัวเจียงเองคงไม่หันมาจับเขาคลุมถุงชนกับลูกสาวนักธุรกิจคู่ค้าคนใดหรอก ชายหนุ่มพาตัวเองออกจากความคิดเรื่อยเปื่อยนั้นแล้วก้าวขึ้นมานั่งประจำหลังพวงมาลัยรถยนต์คันเล็กครึ่งชั่วโมงหลังจากฝ่าการจราจรไม่คับคั่งนักกลางเมืองแปดริ้วชายหนุ่มก็พาตัวเองมาถึงบริษัทจรูนฟู้ส สวัสดีครับบอสมาแต่เช้าเลยนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยสวมเสื้อแขนยาวคอปกสีฟ้ากับกางเกงสีดำถือกระบองประจำป้อมหน้าบริษัททักขึ้นทันทีที่ชายหนุ่มเลื่อนกระจกลงแลกบัตร เขายิ้มมุมปากให้พนักงานรักษาความปลอดภัยนายนั้น แล้วขับรถเข้ามาจอดยังลานจอดรถ ซึ่งมีรถยนต์คันเล็กของพนักงานบริษัทจอดอยู่แล้ว 5-6 คัน พิริยพงศ์ก้าวลงจากรถก้าวฉับๆผ่านประตูกระจกด้านหน้าบริษัท ขึ้นลิฟต์มายังห้องทำงานชั้น 8 อันเป็นห้องทำงานของผู้บริหาร ผ่านหน้าโต๊ะทำงานของจุฑาทิพย์ เลขาหน้าห้องสาวใหญ่ หน้าตาบ่งเค้าความเป็นลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีน ผิวขาวเหลือง ร่างตุ้ยนุ้ยเข้ากันดีกับสูทสีเข้มกับกระโปรงสั้นแค่เข่าที่หล่อนสวมใส่ สวัสดีค่ะบอส หล่อนยกมือทั้งสองขึ้นกระพุ่มไหว้ด้วยกริยานอบน้อมเช่นเคย ชายหนุ่มชะงักฝีเท้า ยกมือขึ้นรับไหว้หล่อน พร้อมกันนั้นก็ส่งยิ้มมุมปากให้ กำลังจะก้าวเข้าไปในห้องทำงานอยู่แล้ว หากแม่เลขาสาวใหญ่ไม่รั้งเขาเอาไว้เสียก่อน เดี๋ยวค่ะบอส มีอะไรเหรอ ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ดวงตาสีสนิมเหล็กฉายแววประหลาดใจขึ้นมาวูบหนึ่ง เมื่อวานซืนตอนที่บอสออกไปธุระกับผู้จัดการทั่วไปนะคะ มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนมาหาบอส และฝากนี่ให้ค่ะ ว่าพลางหล่อนก็ส่งซองกระดาษสีชมพูให้เขา พิริยพงศ์รับซองกระดาษนั้นมาถือไว้ในมือ เขาบอกหรือเปล่าว่าชื่ออะไร แม่เลขาสาวใหญ่นิ่งนึกอยู่ครู่ก็ตอบว่า เขาบอกว่าชื่อคุณดุษฎีกับคุณเรณุกาค่ะ อ้อ ชายหนุ่มครางเบาๆในลำคออย่างนึกขึ้นมาได้ ว่าคุณดุษฎีคนที่แม่เลขาสาวใหญ่ว่านั้นไม่ใช่ใครอื่น หากเป็นนายดี เพื่อนนักเรียนร่วมชั้นสมัยที่เขาเรียนสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งของประเทศนั่นเอง ดุษฎีเป็นหนุ่มหล่อ หน้าตาคมสัน ผิวขาวจัด รูปร่างสูงใหญ่สมกับดีกรีเดือนคณะ ความเป็นคนสุภาพอ่อนโยน มีเสน่ห์ เอาอกเอาใจเก่ง ทำให้เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆ ทั้งในคณะเดียวกันและต่างคณะ แต่กระนั้นดุษฎีก็ไม่ได้สนใจสาวคนใดอย่างจริงจัง พิริยพงศ์เปิดประตูกระจกเข้ามา หย่อนกายลงบนเก้าอี้ตัวใหญ่หลังโต๊ะทำงาน เปิดซองกระดาษสีชมพูออกอย่างเบามือ ภายในมีบัตรเชิญออกแบบเรียบเก๋ ประดับภาพถ่ายคู่บ่าวสาว ข้อความพิมพ์ชื่อบิดามารดาและญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่าย ชื่อคู่บ่าวสาว และกำหนดการพิธีรดน้ำสังในช่วงเช้า และงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในช่วงเย็น ชายหนุ่มอ่านข้อความบนบัตรเชิญนั้นเพียงรอบเดียว พลิกด้านหน้าบัตรเชิญขึ้นมาพิดภาพถ่ายคู่บ่าวสาวอีกครู่หนึ่งก็เบิกตากว้างอย่างนึกขึ้นได้ว่า เรณุกา เจ้าสาวของดุษฎีก็คือ บุตรสาวคนเดียวของนักธุรกิจค้าอัญมณีชื่อดังของวงการอัญมณีและเครื่องประดับไทยนั่นเอง จะว่าไป นายดีนี่ก็ตาถึงใช่ย่อยทีเดียว ที่เลือกผู้หญิงสาวสวย รวยทั้งทรัพย์และเสน่ห์อย่างเรณุกา และความคิดฟุ้งซ่านของเขาก็สะดุดลง เมื่อเสียงเลขานุการสาวใหญ่ดังมาจากอินเตอร์คอมว่า บอสคะ เอกสารการประชุมพร้อมแล้วค่ะ นั่นละ ชายหนุ่มจึงลุกจากเก้าอี้ ยืดตัวตรง สูดลมหายใจเข้าออกช้าลึก ก่อนจะก้าวออกจากห้องทำงานอย่างกระฉับกระเฉง พร้อมแล้วสำหรับการทำงานในเช้าวันนี้ เพียงรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นคันหนึ่ง อันมีบุรุษไปรษณีย์สูงวัย สวมหมวกกันน็อก เสื้อแขนยาว ถุงมือ กางเกงขายาวนั่งคร่อมอยู่บนนั้น ด้านหลังและด้านข้างพ่วงกล่องใส่จดหมายแล่นมาจอดด้านหน้าร้านสูตรแซ่บ บัวขวัญผู้กำลังยืนต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าร้าน ก็วิ่งไปรับจดหมายจากไปรษณีย์ มีจดหมายของฉันไหมลุง หล่อนถามยิ้มยิ้ม ในตาสีน้ำตาลเข้มคู่นั้นทอประกายแห่งความหวังขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วก็ต้องยิ้มแย่กับคำตอบของลุงบุรุษไปรษณีย์
ไม่มีหรอกหนู นี่ของหนูแพรนะ
บุรุษไปรษณีย์สูงวัยว่า และส่งซองกระดาษสีน้ำตาลใส่มือบัวขวัญ หล่อนรับมาถือไว้ รับเอกสารมาเซ็นตามตำแหน่งที่บุรุษไปรษณีย์สูงวัยบอก แล้วจึงหันหลังก้าวฉับๆมายังจุดรับรายการอาหารที่ลูกค้าสั่ง ซึ่งประกายแพรประจำอยู่ นี่จดหมายเจ๊จ้า ส่งซองกระดาษสีน้ำตาลให้นายจ้างแล้ว บัวขวัญก็ผละไปทำงานของตัวเอง ทิ้งให้ประกายแพรมองชื่อและที่อยู่ผู้ส่งแน่วนิ่ง ดุษฎี สิริวัฒนกุล หล่อนทวนชื่อผู้ส่งในใจซ้ำไปซ้ำมา ความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วทุกอนูของห้วงหัวใจ ค่อยๆแกะซองผนึกแน่นด้วยมืออันสั่นระริก แข้งขาอ่อนแรงจนแทบทรงกายไม่ไหว เมื่อหยิบซองสีชมพูออกมาคลี่เปิด และเห็นบัตรเชิญของชายหนุ่มผู้ที่หล่อนรับจ้างวาดภาพแต่งงานให้เขาอยู่ในขณะนี้ ภาพของดุษฎีและเรณุกาว่าที่เจ้าสาวของเขาดูหล่อเหลา สะสวยสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ไม่ต้องมีใครบอกประกายแพรก็รู้ว่า บัตรเชิญใบนี้พิมพ์ขึ้นจากความรัก อาบไล้ด้วยความสุขสมหวังของคนทั้งคู่ หล่อนเสียอีกที่เป็นคนผิดหวังในความรัก ต้องเจ็บปวดเจียนตายอยู่เพียงลำพังเช่นนี้ ยิ่งได้อ่านข้อความเขียนด้วยตัวอักษรหวัดๆหลังบัตรเชิญใบนั้น ความเจ็บปวดใจก็ยิ่งทบเท่าทวีคูณ
พี่อยากให้แพรมางานแต่งงานของพี่ที่สุดเลยรู้ไหม ยังไงแพรก็ต้องมาให้ได้นะครับ มาเป็นพยานรักระหว่างเรา มาดูรูปที่แพรวาดประดับอยู่หน้าซุ้มงานแต่งของเรานะ ว่าจะสวยขนาดไหน พี่กับหนูเรจะรอนะ น้องสาวของพี่จากพี่ชาย
เพียงเท่านี้หญิงสาวก็รู้สึกร้อนเผาที่ขอบตา จนต้องกระพริบตาถี่ๆไล่หยาดน้ำตาให้กลับเข้าไป แพร เสียงของพี่สุดศักดิ์ดังขึ้นใกล้ๆนี่เอง เขาคงสังเกตกิริยาของหล่อนอยู่นานแล้วละกระมัง และเขาก็คงมองเห็นความเป็นไปในหัวอกหัวใจของหล่อนในยามนี้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หากประกายแพรยังไม่ทันได้เอ่ยว่าอะไรออกมา เจ้าเจ๋งผู้คงสังเกตกิริยาของหล่อนอยู่เช่นกัน ด้วยความสอดรู้สอดเห็นก็โผล่หน้าออกมาจากประตูครัว แล้วเอ่ยถามดังพอให้ได้ยินกันสามคนว่า
การ์ดใครเนี่ยเจ๊ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ แฟนเก่าเจ๊ที่กรุงเทพจะแต่งงานหรือไง
แทนที่จะเศร้าเหมือนเมื่อแรกเปิดซองบัตรเชิญ ประกายแพรกลับโกรธลูกน้องคนสนิทขึ้นมาครามครัน ประกายตาหม่นเศร้าเมื่อแรกฉายแววโกรธเกรี้ยวขึ้นมา แก ไอ้เจ๋ง หล่อนหันไปถลึงตาใส่เจ้าเจ๋งทำท่าชี้นิ้วขึ้นมาปาดคอตัวเอง เพียงเท่านี้เจ้าเจ๋งก็ยิ้มแห้งๆตอบกลับมา ทำคอย่นอย่างเกรงๆแล้วล่ะ
เจ๊โกรธจริงๆเว้ย
ก็จริงนะสิ ไปทำงานเลยปะเดี๋ยวข้าก็หักเงินเดือนแกซะเลยนี่
ไม่ยุ่งแล้วครับเจ๊
เจ้าเจ๋งทำหน้ากวนโอยไม่เลิก ก่อนจะผลุบหายเข้าไปในครัว กำราบเจ้าเจ๋งได้แล้ว หญิงสาวก็หันมายิ้มฝืนๆให้พิสุทธิ์ศักดิ์ ข้าไม่เป็นอะไรมากหรอกโจทำงานเถอะ หล่อนว่าแล้วหันไปรับรายการอาหารจากเชนทำงานต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหัวใจของตัวเอง ความร่าเริงแจ่มใส ดูเหมือนจะหายไป การพูดจากับพนักงานในร้านก็แทบนับคำได้ กระทั่งปิดร้าน ประกายแพรก็ไม่ได้พูดอะไรกับใคร ความมีชีวิตชีวาในตัวหล่อนดูเหมือนจะเลือนหายไปจนสิ้นแล้ว จนพิสุทธิ์ศักดิ์ เจ้าเจ๋ง บัวขวัญ เชน และพนักงานในร้านนึกเป็นห่วง
พี่โจ เจ๊เป็นอะไรนะท่าทางอย่างกับคนอกหักนะ
เจ้าเจ๋งผู้ไม่เคยปล่อยให้ความสงสัยใคร่รู้อะไรผ่านหูผ่านตาไปจึงเอ่ยถามขึ้น หลังจากประกายแพรขึ้นไปนั่งรอบนรถแล้ว
ฉันบอกอะไรแกไม่ได้หรอกเจ๋ง ขอโทษด้วยนะ
พิสุทธิ์ศักดิ์ตอบสั้นๆ ก่อนจะก้าวตามประกายแพรไปขึ้นรถ เจ้าเจ๋ง บัวขวัญ เชน และพนักงานคนอื่นๆ จึงได้แต่มองตามไปด้วยประกายตาสงสัยใคร่รู้ไม่ต่างกัน พิสุทธิ์ศักดิ์นั่งมองประกายแพรนั่งจรดปลายพู่กันลงบนผืนผ้าใบอยู่ครู่ ก่อนจะส่ายหน้าช้าๆระบายลมหายใจหนักๆ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม เพื่อนรักถึงต้องกล้ำกลืนฝืนทนความเจ็บปวด วาดภาพภาพนี้ให้ดุษฎีด้วย ชายหนุ่มไม่เข้าใจเลยว่าทำไม คนเราจึงต้องทำอะไรเพื่อคนที่เขาไม่รักเราอย่างที่เพื่อนรักของเขากำลังทำอยู่นี้ เมื่อมิอาจคลายความสงสัยให้กับตัวเองได้ เขาจึงหยิบนวนิยายเล่มหนึ่งจากชั้นวางหนังสือด้านหนึ่งของห้องลงมานั่งอ่านฆ่าเวลา ดื่มด่ำกับตัวอักษรบรรทัดแล้วบรรทัดเล่า พลิกเปิดนวนิยายหน้าแล้วหน้าเล่า ยิ่งอ่านก็ยิ่งเกิดอารมณ์ร่วมไปกับตัวละครเอกของเรื่อง ด้วยเรื่องราวที่ผู้เขียนสร้างขึ้นนั้นช่างคล้ายคลึงกับชีวิตจริงของเขาเหลือเกิน พระเอกของเรื่องถูกพ่อแม่จับคลุมถุงชนไม่ต่างอะไรจากเขา แล้วเขาก็หาทางออกให้กับตัวเองด้วยการจ้างเพื่อนรักของเขามาเป็นเจ้าสาวกำมะลอและพาเข้าบ้าน ส่วนเรื่องราวต่อจากนั้น ชายหนุ่มยังไม่ได้อ่าน เพราะมัวแต่สนใจแผนการของพระเอก ว่าเขาทำให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อได้อย่างไรว่า เขาได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากับนางเอกแล้วจริงๆ อ่านมาถึงตอนนี้ ชายหนุ่มก็มองตัวอักษรสลับกับเพื่อนรักไปมา
แพรฉันนึกออกแล้วเว้ยว่าจะหนีการแต่งงานยังไง
เขาชี้ที่ปกหลังของนวนิยายเล่มที่กำลังอ่านให้เพื่อนรักดู อะไรของแกวะ ประกายแพรหันมาขมวดคิ้วถาม อ่านคำโปรยบนปกหลังแวบหนึ่ง แล้วยิ่งพิศวงงงงวยไปกันใหญ่
ฉันอ่านนิยายไป 3-4 ตอนแล้ว ในเรื่องนะพระเอกจ้างเพื่อนมาเป็นเจ้าสาวหลอกๆแล้วพาเข้ามาอยู่ในบ้าน
แกคิดอะไรอยู่อ่ะ ประกายแพรจ้องหน้าเพื่อนรักตาเขม็ง นี่อย่าบอกนะว่าแกจะให้ข้าไปเป็นเจ้าสาวหลอกๆของแกเหมือนในนิยายนะ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันไม่เห็นใครเหมาะกับงานนี้เท่าแกสักคนน่ะ
พี่สุดศักดิ์ทำเสียงขึ้นจมูก ไม่เอาอ่ะ ประกายแพรสายหน้าดิก ถึงข้าจะอกหักแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะตกลงทำอะไรน้ำเน่าน้ำเน่าแบบนั้น
แล้ว
ชายหนุ่มลากเสียงยาวเคาะนิ้วกับนิยายอย่างใช้ความคิด
ถ้าฉันลงทุนเปิดแกลเลอรี่ให้แกล่ะแกจะว่ายังไง
แกอย่าเอาความฝันของข้ามาล้อเล่นสิวะ แกก็รู้นี่ว่าข้าอยากมีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองมากแค่ไหนอะ ประกายแพรเอ่ยตามตรง หากคุณประกายพลอยไม่อยากให้หล่อนมาดูแลกิจการร้านอาหารของครอบครัว จนหล่อนต้องเสียเวลาวาดภาพและรับออกแบบปกหนังสือไปหลายชั่วโมง และแม้ว่ามิสเตอร์แอนดรูจะสนับสนุนให้หล่อนเปิดแกลเลอรี่ของตัวเองแต่ผู้เป็นบิดากลับต้องการสอนให้หล่อนรู้คุณค่าของเงินไปพร้อมๆกัน ด้วยการให้หล่อนเก็บเงินที่ได้จากการขายงานศิลปะมาลงทุนสร้างแกลเลอรี่ด้วยตัวเองแล้วก็ สองบุพการีคงทุ่มเม็ดเงินสร้างแกลเลอรี่ให้หล่อนตั้งนานแล้วล่ะ แต่นี่ลำพังรายได้จากการขายงานศิลปะอันน้อยนิดที่หล่อนพยายามเก็บหอมรอมริบไว้ในบัญชี และต้องใช้จ่ายไปกับการส่งเสียตัวเองเรียนอยู่เนืองๆจะไปพอสร้างแกลเลอรี่อะไร แค่ค่าซื้อที่ดินทำเลดีๆยังไม่พอซื้อแม้สักตารางเมตรเดียว แล้วอีกนานเท่าไหร่ความฝันของหล่อนจึงจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาเล่า